วันนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรียกประชุมชุดสืบสวนที่กองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่มีผู้แทนจากหลายหน่วยงานเข้าร่วมประชุมซึ่งเป็นคณะทำงานเพื่อคลี่คลายคดีนายศรีสุวรรณ จรรยากับพวกรวมสามคนได้ร่วมกันข่มขู่เรียกเงินจากอธิบดีกรมการข้าวแลกกับการไม่ร้องเรียนโครงการทุจริต พลตำรวจตรีจรูญเกียรติเปิดเผยว่าการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานมีความคืบหน้าไปอย่างมากโดยเฉพาะคำให้การของอธิบดีกรมการข้าวที่ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นอย่างมากและยังมีพยานหลักฐานอื่นๆอีกหลายส่วนซึ่งสามารถระบุพฤติการของขบวนการดังกล่าวได้ชัดเจนว่ามีการวางแผนทำเป็นขั้นตอนทั้งคนชี้เป้าคนเคลียร์คนรับเงินและยังพบผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกหลายคนซึ่งจะต้องเรียกเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมโดยมีคนหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นคนให้ข้อมูลระดับสั่งการในกระบวนการดังกล่าวให้ร้องเรียนตามที่ต่างๆทั้งนี้ตำรวจเชื่อว่าน่าจะมีผู้สั่งการในระดับที่สูงขึ้นไปอีกนอกเหนือจากผู้ต้องหาทั้งสามคนขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ผมมองว่ากลุ่มคนพวกนี้นะครับมีพฤติกรรมในการรีดทรัพย์จาก จาก กลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือข้าราชการที่เขามองว่าสามารถทำได้ พวกนี้พวกพวกพวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับมันมีทั้งมิจฉาชีพบนท้องถนน นะครับ จะเปรียบเทียบให้ฟัง ไอ้พวกที่ตกทองตกเทิงมันก็ต้องมีคนทำทองลงใช่ไหมแล้วมันต้องมีคนเดินตามที่จะไปเจอทองพร้อมกันแล้วก็มีการเจรจามีนู่นมีนี่อะไรหลายอย่างที่มันเป็นขั้นตอนวิธีการอันนี้ก็เหมือนกันมันก็เริ่มด้วยการ คนทำเรื่องมาส่งให้คนร้องคนร้องไป ไปหาคนเคลียร์คนเคลียร์ไปหาคนรับมีบัญชีม้าก็เป็นเรื่องปกติมันมีการทำงานแบบว่าปลาเล็กปลาใหญ่
ทางด้านของนายดานุเดช สิริวงศ์ตระกูลทนายความและที่ปรึกษากฎหมายของอธิบดีกรมการข้าวให้ข้อมูลถึงเรื่องของการก่อเหตุว่ามีบัตรสนเท่ห์ร้องเรียนอธิบดีกรมการข้าวส่งมายังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนที่อธิบดีกรมการข้าวจะถูกเรียกเข้าไปชี้แจงถึงงบก้อนดังกล่าวว่าไม่ได้ใช้แล้วและส่งให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.ช่วยชาวนาไปแล้วจากนั้นจึงยุติไปจนอธิบดีกรมการข้าวมาปรึกษากับตนเองว่าน่าจะถูกกลั่นแกล้งต่อมามีที่ปรึกษาของผู้บริหารกระทรวงเกษตรเรียกอธิบดีกรมการข้าวเข้าไปพบยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรซึ่งที่ปรึกษาคนนี้ได้แนะนำให้จ่ายเงินเคลียร์กับนายสอ เรื่องจะได้ยุติลง เพราะหากมีการแถลงข่าวก็จะเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก และมีการจ่ายเงินให้รวม ห้า ครั้ง ทั้งการนำไปให้ที่บ้าน โอนเข้าบัญชีโดยครั้งที่ห้า เป็นครั้งที่นายสอถูกจับกุมที่บ้านพัก โดยนายดนุเดชยอมรับว่ามีความกังวลว่าจะมีการเมืองเข้ามาให้ความช่วยเหลือ เพื่อให้นายจอผู้กระทำผิดไม่มีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะอัตราโทษที่จะได้รับนั้นแตกต่างกันมาก เพราะหากเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เรียกรับผลประโยชน์อัตราโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิต และผู้สนับสนุนรับโทษ สองในสาม
พอพอไม่เป็นเจ้าพนักงานรัฐปุ๊บอำนาจการสอบสวนก็ส่วนหนึ่งของพนักงานสอบสวนสองการรับโทษ
เบาลง
เบาลงก็คือว่า
อืม
ถ้าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนะ
อืม
ทุจริตทุจริตเรียกรับเนี่ยโทษมันโทษมาถึงตลอดชีวิตตาม
ประหารเนี่ย อืม
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
อืม
ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตราหนึ่งเจ็ดสาม
อืม
โทษถึงตลอดชีวิต
อืม
ขณะเดียวกันนายดนุเดชยังยอมรับว่าขณะนี้มีนักการเมืองตัวย่อปอปาซึ่งเป็นอดีตนักการเมือง และเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารกระทรวงเกษตร ได้ติดต่อมายังอธิบดีกรมการข้าวและภรรยา ฝากมาบอกตนเองว่าขอให้เบาลงหน่อยเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องระดับประเทศ